เราจะไปไหนกัน
ตื่นหรือยังคะ
มีเด็กนอนหลับโดนอุ้มมาจากเตียง
ตื่นยังจ๊ะ
นอนต่อก็ได้ค่ะ ยังไม่ถึงเดี๋ยวถึงเดี๋ยวพ่อปลุกนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะจ๊ะ ตุ๊ตู่ก็ไปเที่ยวด้วย ไปกันเถอะ
ทำตาเหลือก ตุ๊ตูทำตาเหลือกใส่แม่ทำไมตุ๊ตู เพลงนี้มีเต่าเอ้ยเต่า
ไปที่ นอนไป ไปดูควายสีขาวกันเถอะ ไหนควายสีขาวอยู่ตรงไหนคะ พาลูกมาชมธรรมชาติ มีช้างด้วย สวยงาม ไปหนูเดินไปเลยจ้า หนูปะเดินมาเดินตามพ่อมา มาเดินตามพ่อมาเร็ว ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งการเรียนรู้เรื่องประเพณีวัฒนธรรมการผลิตเมล็ดข้าว ขาวมา นี่นาน้อยๆนี่
ควายตัวใหญ่ๆแล้วตัวใหญ่มากเลยแล้ว ควายตัวใหญ่มากเลย
ควายสีขาวเต็มไปหมดเลย
ควายน้อยด้วยนู่นควายน้อย
ทำไมเองเป็นสีขาวอ่ะ ควายฝรั่งบอก เองเป็นควายฝรั่งบอก
ไอ้นั่น
พี่ขวัญดูควายฝรั่งเป็นสีขาว
เนื้อแน่นมากเลยพี่ขวัญ ควายน้อย
ควายสีขาวขาวสวยจัง
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย โอ้
ตัวนี้ขาวขาวดำดำ
ตัวใหญ่มาก
ตัวนั้นขาวหมดเลย
ควายอุ้ยควายกินน้ำนุ่นพี่ขวัญดูควายกินน้ำ
ตัวอะไรครับพี่ขวัญนี่ตัวอะไรคะ
ตะกินน้ำ
ดูควายกินน้ำสิ
ไหน
ดูสิพี่ควายกินน้ำ
นี่เหรอ
กินน้ำ โอ้ ตัวใหญ่จังเลย
หมัดอ้วนลบ ยุง
ตัวใหญ่จังเลย
เยอะ
ตัวใหญ่จังเลย โอ้ เดินเองยืนเอง
ตัวอะไรเอ่ย
เป็นไรอ๋อกลัวเสียงดัง
ตูตูตูอันนี้บุตรชายครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ตาใสเลยครับ ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับไหนพี่ขวัญหน้าเหมือนกันไหมพี่น้องหน้าเหมือนกันไหมดูที่ โอ้โห เหมือนกันเลย ออกมาจากรูเดียวกันแน่ๆเลย
ดูหน้าเขา จู่ๆงง
จูๆนี่งงเลยอะไรวะเนี่ยพากูไปไหนวะเนี่ย
ขาวแล้วนะ
ฮะ
ขาวกว่าพี่ขวัญเนี้ยตัวเนี้ย
ขาวแล้วจูๆตอนคลอดออกมาดำปิดปี ดูทำคิ้วดิเอง
ยิ้มยิ้มหวาน
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆแล้ว
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆไม่แต่เขาเจอกล้องแล้วเขาจะทำหน้าอย่างเงี้ย
ตะกะตีตะกะตี ตะกะตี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 
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะหน้าตาเป็นยังไง โอ้ยเขิน ควายภาษาอังกฤษอะไรคะ บัฟอะไรคะ
มาตัว
buffalo แล้ววัวล่ะคะ วัวอะไรซีอะไร
บัว บัวน้อยแม่น้อย
วัวน้อย จ้าหันหน้ามาทางนี้ด้วยค่ะหันมาหาคุณพ่อด้วยจ้า ว้าวสวยจัง บ๊ายบายอีกทีค่ะ ยิ้มหวานๆหน่อยจ้ายิ้มสวยๆยิ้มเหมือนแพนเค้กหน่อยค่ะ <laughs> ยิ้มเหมือนแพนเค้กหน่อยจ้า เออเหรอไหน
ยิ้มหล่อหล่อพี่หวาน
อ้าย <laughs> เอาทำหน้าเฉยๆไม่ต้องยิ้ม ว้า
มองไม่อิบเลยคนเก่ง
นี่ ขวานดู อ๋อ โอ้พี่ขวัญทางขวาเป็นทุ่งนาสีเขียวๆเห็นไหมคะ ทุ่งนาสีเขียวๆแล้วก็นี่ไงปู่สร้างบ้านไว้หนึ่งหลัง มาให้หนูๆอยู่เห็นไหมคะ นี่ปู่สร้างบ้านนี้ไว้
มันสอง
ใช่ แล้วตรงนี้ก็เป็นทุ่งทานตะวัน เห็นทานตะวันสีเหลืองอ่อยไหมคะ
หิน
ไหนคะอยู่ตรงไหนคะ
ตะบัน
พระอาทิตย์กำลังจะตกไหนพระอาทิตย์อยู่ไหน
ดูนู่น
ซันอยู่ไหนซันอยู่ไหน
ดูนู่น
อยู่นู่นเนาะ
ตึกไก่
ภาษาอังกฤษอะไรคะพระอาทิตย์ S อะไร
เนี่ย ตา
S star star นั่นมันอะไร star นั่นมันดาว
จะ บันดาว
เออ sun สิถึงจะเป็นพระอาทิตย์ ไปใครจะวิ่งตามไม่อีฟเร็วไปหาไม่อีฟเร็ว วิ่งให้ตรงเส้นสีเหลืองสิ โอ้ยมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สวัสดีครับ
ไปข้ามสะพานปะสวัสดีครับเร็ว
อายุเท่ากันเปล่าเนี่ย 2 ขวบ โอ้เท่ากัน2 ขวบ 1 เดือนค่ะ
เหมือนกันเลย
แสดงว่าเท่ากัน
อายุเท่ากันมา
อายุเท่ากันเลย
สวัสดีเพื่อนหรือยังพี่ขวัญสวัสดีเพื่อนสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว
อะไร แอบเขิน
คืนอะไรหนูอะไปรีบไปถ่ายรูปเดี๋ยวมันจะหมดแดดละ
ไป
ไป ไปเร็ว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 
ไป
ไปเร็ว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 
น้องก้า
น้องก้าอยู่นี่แหละน้องก้า
น้องก้าไปด้วยน้อง
มา
น้องก้า ใจลูกบอก
ไปข้ามสะพานไปเองนะไปเองนะพ่อไม่จับนะ ไปเร็วๆทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่า ไหน
นั่นน่ะ
ไม่ต้องจับนะให้หนูไปเองดูสิหนูจะไปได้หรือเปล่านะ
หนูค่อยๆไปจ้ะ
ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ
ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบไป
เหมือนหนอนอ่ะกระดึบเหมือนหนอนอ่ะ เร็ว
ขอร้องเพลงนะ พูดด้วยกระดึบกระดึบไป
ไปเอาไม่อีฟเดินนำเขาไม่กล้าข้าม
มาเดี๋ยวอีไปก่อนแล้วมา
ไป
มาแล้ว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 
ไปเร็ว เฮ้ โอ้ตะวันสวยสวยเต็มเลย
กระดึบกระดึบ
รถน้องก้า
รถน้องกา
รถน้องก้าจ้า
รถน้องก้าโดนไหม
อยู่ไหนอันนี้ดอกอะไรคะสีเหลืองอ๋อยเนี่ยดอกอะไรคะ
ทานอะไร
ทานตะวัน
โอ
ดอกทานตะวัน
้พูดชัดแล้วค่ะ
โอ้เด็กชายคนนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> ใช่ไหมครับไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
สวยจังอู้ เรียงเป็นระเบียบเลย สวยสวยสวย
เออ ครับครับใช่ครับสวยครับ อืมสวยครับ
สุดลูกหูลูกตาครับ
เอ้ย
โอ้
แต่ปอเทืองมันไม่สวยเนาะมันงอกไม่สม่ำเสมอ
ไม่ไปหรอกปอเทือง
มันก็เลยเป็นล้นๆมันก็เลยไม่สวย
ตรงนี้ดีกว่า ไปเรากลับกันเถอะปะ
ไปอ้ำ
ไปเล่นหมุนหมุนกันเถอะพี่ขวัญปะ ไปเล่นหมุนหมุนแล้ว
ไปกินข้าวกัน
ขวัญลงมา ก็ไปแล้วนะ
มันยังไม่พูดเลย
บอก
อือ
มาลงมาค่ะ
ไม่ได้
ลงไม่ได้ยังไงลงมาเลยค่อยๆเดินกระดึบกระดึบมาเร็ว กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป ลงมาลงมา ลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาหาป้าโอ้ยเร็วป้าโอ้ยจะได้อุ้มเร็ว มา
ไปไม่ได้
หนูไปไม่ได้อ๋อ มามามา
มันติด
ติดอะไรคะ
ไม้
ติดดอกไม้อ๋อมามามา
กลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะไป กลับบ้านกันเถอะไป
มันไม่ได้
ไปข้ามสะพานสะพานอยู่ตรงไหนจำได้ไหม ไปข้ามสะพานเร็ว
นั่งปะปันไปลุกไปจะดู
ไปข้ามสะพานกระดึบไป ไหนสะพานอยู่ตรงไหน ดูสะพานด้วย